ต้องหันมาพาดวงมา
เนี่ยคือบอกอย่างนั้นละสู้
ฮะ
พระใดบอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
สิ่งมี
เห็นบ้านล่ะ
สิ่งเกียอยู่อีสิ่งมีหัวใจ
เอาบักปอบมันตายสามเที่ยแล้วก็ลุกขึ้นมาสามเที่ย
โอ้ยได้กระเป๋าพออุ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยสิงเกียร์อยู่อี สิงมีหัวซ่า
เบนนี่กูต้องใช้
เจ้าของ
พ่อ
เจ้าของ
เฮ้ย
เจ้าของบอดจะเมื่อไรก็บอดไป
ว่าเจ้าของเจ้าของจะได้ปันไทยเฮี้ยนเดียวกันแต่พระนี่นี่ฝาบาทโคกับพาก็แล้ว
โอ้ยบอกว่าจะบ่เคยมีหยังกัน
เป็นคุณคุณเนี่ย
อย่ามาไกลอย่ามาไกลอย่ามาไกล
เนาะ
ก็เป็นคุณกูว่าอยู่กูว่าอยู่ก็เป็นคุณคุณ
เศร้า
เป็นคุณ
เศร้าเศร้าอีกป่าติ้วเศร้าพระพระพระ
หัวกูโอ๊ป้ากูบอกให้มึงเฝ้าร้านโลงศพมึงมาหาแม่มึงหนัก
เป่าแม่งยังขายบ่ออกว่ามีกูตายยังเทีย
โอ๊ป้าใส่อันนี้มาคุณแถผาอย่างนี้ใส่เงี้ยมึงดูผ่าหัวล็อกศพกูตัวนี้กูซักไปมึงออกมาห่มแม่มึงมึงอยากตายตี
กูหนาว
อันนี้คุณอีกแล้วนี่คุณอีกแล้ว ถุงน่องป้าดมึงตัดถุงน่องตะละเล็กเต็กตึงกู
เอา
แม่ออก คือเบากองไฟมาใส่บาตร
เดี๋ยวมันจะของ
ปลาเซี่ยวพี่ป่าเซี่ยว
เอียง
หัวมึงเจ้
หัวกูนี่ละ
โอ้หัวมึงคือมาสี่กูบัดนี้ว้ายมึงเสียกูเฮ็ดจังไหน
ไปสี่ลบออก
เดี๋ยวบอก
อืมมึงเคยเรียนคณิตบ่สี่ลบออก
บอกมึงค้นหารกลับไปด้วย
เอามาอยู่นี่สุดเลยผัวพี่บ้าผู้เดียวกันติดแล้วนี่
โอ้ยมันเป็นบ้ามีแถตรงเอ้ยวันหนึ่งเนี่ยมันก็บวชให้แม่มันนี่ล่ะแต่ว่ามันเศร้าบดบัดสึกแล้วบ่เนี่ยจักเทีย
เอาตีม
อือ
มันก็มาคิดว่าในน้อยนี่ก็ได้เนาะ
เอาตัว
แม่นหยัง
พระฤาษีสักดิ์สิทธิ์ที่นี้
ศักดิ์สิทธิ์แนวไหน
กูจะได้ขายโลกล่ะ
จะได้วางสั้น
ผัวมึงตายแล้ว
เอาไตดีติบัดนี้
วันนี้ตายอีหลีแล้วโต้ง
เดี๋ยวกูเช็คเบิ่งสักก่อนอีหามึงบ่ติงมับหมาอีหลีเลยมึงมีชนิดแบบไหนในโลกสมบอกกูมาเดี๋ยวนี้
ไหวมีไม้สักไม้ดูบไม้ยูคา
ขอไม่สัก
มึงมีผู้บวชปะ
บ่
เออเดี๋ยวกูให้ผัวกูบวชให้
จัดมาเลย
เอาเมมลอยหรือเมมไม่ลอย
เอาเลย
เอาแล้วสูงๆเล่นบ่
แมน
เอาดอกไม้สดหรือดอกไม้ปลอม
ขอดอกไม้สด
ดอกไม้สดน้องจะกินหอมเออเชิญทุกคนมาเลยน้องงานศพอีก
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
อีตวง
ยัง
ผัว คือที่เราตายไม่ได้บวชจูงไหมแท้
อีสัญญาณกูไม่ได้บวช
มึงเป็นหยัง
ผมกูลวง
ผมรวมมึงคือว่าใจผลิตภัณฑ์บอสแค่ของบอยสิริชัย
นี่แหละต้นตำรับสาเหตุมันเลยเดี๋ยวกูลบกูร่วงนี่ใจเย็นๆพี่อยัฝ่าหัวว่างขับปนันว่าว่าหันว่าได้ว่าสิซื้อมาใส่ผัวสิซื้อไปถวายวัดผู้ใดนั่นเอง
มันใส่กูกูได้ยินอยู่
อย่ามาตีลูกตีเมียกันตีไปตีมันขายพุ่น
ผู้ใดล่ะใคร
พุ่นอีเฮ็ดเตเซอยู่พุ่น
มึงที่ขาย
มึงจะขายลงศพมึงจะขายลงศพมึงขายลงศพ
โอ้คุณพี่ใจเย็นก่อนค่ะบ่ซื้อบ่
อย่าปิดกูอีกแล้ว
ขอโทษค่ะบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันได้อคุณพี่เศร้านอนกันได้เดโลกเย็น
มึงจะกูตบไหน
เอามันคือเหรียญตีกัน